เนี่ย โอ้โห น่ารักน่ารัก โอ้โหนี่จักรยานอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ ไม่ใส่อะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่ใส่อะไรนะเนี่ย
เป็น cargo bike พี่ ไว้ใส่ของ
เป็น touring ไหมหรือเป็นอะไรหรือว่า
จริงๆเป็นเป็นรถใช้บรรทุกของ
โอ้โห ไว้บรรทุกของ โอ้ อ๋อ
city bike ซะมากกว่า
ออกแบบมาเลย
ใช่ครับ
ออกแบบมาให้กลางอย่างนี้เลย
ก็จะมีอันนั้นอีกครับ
อันนี้ด้วย โอ้โห โอ้สุดยอดอันนี้ออกแบบเองหรือว่ายังไงฮะเนี่ย
เป็นของเมืองนอกนำเข้า
โอ้นี่เลี้ยวอย่างนี้เลยนี่ปั่นตรงนี้ แล้วมันจะหนักไหมเนี่ย
เวลาปั่นไม่หนักครับพี่
โอ้โหนี่แฮนด์เลี้ยวตรงนี้นะทำดีจังเลย
เวลาปั่นเอส
นี่นะ
ปกติเลย
โอ้โห
ตัวนี้มาเป็น frame set
นี่นำเข้ามาหาหรือว่าอะไรเนี่ย
ใช่ครับใช่
จากร้านเลยเนี่ย
sixty Bike ครับ
ฮะ
sixty Bike ครับ ถ้าสนใจก็
ซิก ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมนี่นะ
search Clamber ได้
นี่นะฮะใครที่สนใจเนาะ นี่นะฮะ Clamber จักรยาน cargo bike โอ้ก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะเขาเรียกว่าจักรยาน cargo นะก็คือบรรทุกของนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
เราอยู่ตรงบางนาครับผม
บางนา
ใช่ตรงข้ามเมกะบางนา
ซิก sixty Bike เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับ
เขียนว่าซิกซิก
sixty ที่แปลว่าหกสิบ
อ๋อ sixty Bike คนก็มีเพจเจอเลย
ใช่แต่ search ชื่อมาเลยก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไปเจอเรา ใช่
Clamber นี่แหละฮะ
ใช่
อันนี้คือชื่อจักรยาน
ใช่
โอ้น่าสนใจมาก นี่นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะคันหนึ่งตกประมาณสักเท่าไหร่
สี่สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นกว่าบาท เนาะ พับได้ด้วย ใส่หมาก็ได้เนาะใส่ แมวใส่หมาไปปั่นเล่นได้หมดเลย
ได้
ไม่หนักใช่ไหม
เวลาปั่นไม่หนัก
มีเกียร์มีอะไรเวลาปั่นไม่หนัก เฟรมเป็นพวกเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ย
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ใช่
อ่า อันนี้ก็คือจำหน่ายอยู่ที่ร้านเลย
ใช่ครับ
City Bike นะฮะแถวบางนานะ
อันนี้เรานำเข้าเอง
อ่า ใครสนใจนะฮะ ก็ไปดูได้เลยในเพจเนาะมีเนาะ แล้วก็จะมีนอกจากพวกนี้ก็จะมีแบบนี้อันนี้เป็นอะไร
มีไม่ใช่พวกนั้นพวกมือสอง
อ่าอ่ะอันนี้ของใหม่ใช่ไหมไม่ใช่มือสอง
ใช่อันนั้นมือสองรถมือสอง
อันนี้มือสองมีมีเหมือนกัน
นิดหน่อยฮะ
มีนิดหน่อยแต่จะเน้นพวกนี้รถบรรทุกพวกนี้อ่าโอเคนะฮะ
ใช่
ใครสนใจไปตามดูได้เลยนะฮะ
ครับ
อ่าตอนนี้อยู่ตลาดนัด ToT นะฮะจักรยานเนาะ City Bike นะฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นเนาะรถบรรทุกเนาะ เออเนาะ cargo cargo bike เออแปลกดีเนาะ